สวัสดีครับ อันนี้ก็จากสุดแดนเหนือนะฮะ สุดแดน สุดขอบเขตแดนอำเภอเชียงแสนนะฮะ จังหวัดเชียงรายนะฮะ <coughs> ขณะนี้ผมมา <coughs> จากสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ เราจากสามเหลี่ยมทองคำมาตอน 10 โมง 10 นะฮะ ตอนนี้ 10 โมง 28 ขณะนี้อยู่ที่สามแยกนะฮะ อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ ตอนนี้ผมจะเลี้ยวขวานะฮะ จะเลี้ยวขวาไปดอยสะเก็ดนะฮะ ไปดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ฮะ แต่ตอนนี้อยู่ในจังหวัดเชียงรายอยู่นะครับ เดินทางต่อไปครับผม เดินทางปลอดภัย นี่ฮะ เชียงรายอีก 52 ในตัวเมืองเชียงราย 52 กิโลนะฮะ ไกลอยู่ ก็จะเป็นสะพานโยนกนครนะฮะ เป็นแม่น้ำกกนะฮะ แม่น้ำกกมาจากอำเภอเชียง ใช่ไหม อำเภอแม่อายนะฮะ เชียงใหม่ นี่นะฮะ แม่น้ำกกนะฮะ แม่น้ำกก อันนี้ ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันนะครับ คนสวย ถึงเชียงใหม่ฝนตกอากาศเย็นๆ งี้กินอะไรดีเนาะ อร่อยอร่อย โอเคครับ จากสามแยกเมื่อกี้มาก็จะมีอีกแยกหนึ่งฮะ ซ้ายมือ แยกซ้าย แล้วก็ตรงมาก็จะเจอสนามบินเชียงรายนะครับ เลี้ยวซ้ายสนามบินนะฮะ เลี้ยวขวาคือถนนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ไปในเมืองเชียงรายนะ ส่วนนี้คือสะพานเฉลิมพระเกียรตินะฮะ จากสนามบินตรงมา เราจะกลับทางพะเยานะฮะ ประมาณอีก 104 กิโลจะถึงพะเยา โอเคครับ นี่ <coughs> จากสนามบินเชียงรายมานี่นะครับ เอาง่ายๆ คือจากสามเหลี่ยมทองคำมาฮะ นี่ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกดอยสะเก็นนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าเมืองเชียงรายนะฮะ ตรงไปคือพะเยาเชียงใหม่ ทางอำเภอเทิงนะฮะ ถ้าเราพูดถึงน้ำมันเนาะ ผมเติมจากเชียงใหม่มาประมาณ 500 นะฮะ ขับมาสามเหลี่ยมทองคำ ตอนนี้ขับกลับเลยอีก 3 ขีดนะฮะ ก็มาสด้า 2 นะฮะ รถคันนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันระดับหนึ่งนะครับ ดีมากเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสามแยกหน้าวัด ร่องขุ่นนะฮะ จากสามเหลี่ยมทองคำมานะฮะ ก็ พิมพ์ไปเลยฮะ จากสามเหลี่ยมทองคำดอยสะเก็ด เชียงใหม่ ปักหมุดมาเรื่อยๆฮะ ก็จะมานี่ ถ้าพูดถึงด่านนะฮะ จะไม่มีด่านเลย ด่านตำรวจนะฮะ ไม่มีเลย ถ้าใครที่อยาก เลี่ยงด่านนะฮะ ถ้าจะไปแม่สายอ่ะ ก็ไปทางนี้ก็ได้นะฮะ นี่วัดร่องขุ่นนะ เมื่อกี้สามแยกหน้าวัดร่องขุ่น อันนี้คือ ขากลับนะฮะ ขากลับจากสามเหลี่ยมทองคำ จาก สามแยกหน้าวัดร่องขุ่นมานะครับ ถ้าเราปักหมุดไปดอยสะเก็ดเนาะ หรือไปเชียงใหม่ เราก็จะ มา มันจะมีหนึ่งด่านนะฮะ <coughs> ก่อนถึงด่าน ด่านนั่นคือด่านสภ.แม่ลาวเนาะสภ.แม่ลาวนะฮะตำรวจภาค 5สภ.แม่ลาว แต่ว่าเราจะไม่ตรงไปนะฮะ ถ้าเราตรงไปนี่มันจะไกลขึ้นประมาณ จากนี่ไปเชียงใหม่ประมาณ2ชั่วโมง40นะฮะ แต่ถ้าเราตรงไปเราก็จะเจอด่านแม่ลาว ก็จะระยะทางก็จะเป็น3ชั่วโมงกว่านะฮะ มันจะไกลขึ้น ฉะนั้นให้เราเนี่ยฮะยูเทิร์นนะฮะ จุดกลับรถ ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลจอมหมอกแก้วนะฮะ ให้เรายูเทิร์นที่นี่ ยูเทิร์นที่นี่ แล้วก็เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะฮะ ถ้าเรายูเทิร์นที่นี่เราก็จะไป เลี้ยวซ้ายด้านหน้าตรงโน้นนะครับผม แล้วก็เราจะไปทางพะเยานะฮะ แต่เราไม่ได้ไปพะเยานะ เราไปทางเดียวกับทางไปพะเยา มันจะใกล้ขึ้นนะฮะ นี่ก็จะเป็นถนนหนทาง นะครับ ระหว่างนี้มีการ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะลำบากนิดนึง <coughs> ก็ ระมัดระวังในการขับรถขับลานะฮะ เวียงป่าเป้าอีก 35 กิโลนะครับ เวียงป่าเป้าแล้วก็แม่ขะจานแล้วก็ ดอยสะเก็ดเชียงใหม่แล้วฮะ ขณะนี้อยู่ที่ สะพาน แม่สรวยนะฮะอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนะฮะ จากสามเหลี่ยมทองคำนะฮะ ไม่มีด่านเลยนะฮะ ถ้าใครที่ เลี่ยงด่านนะฮะ ไม่มีด่านเลย ไปทางสามเหลี่ยมทองคำนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในอำเภอแม่สรวย ฝนตกตลอดทางเลยครับผม จากสามเหลี่ยมมานี่ฝนตกตลอดเลย ออกมาตอน 10 โมง 10 ตอนนี้ 11 12 ตอนนี้ 2 ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะ ทุกอย่าง เคยยอมรับ อ๋อ ตอนนี้อยู่แม่สรวยนะฮะ อีก 124 กิโล ตอนนี้เราใกล้จะออกจากแม่สรวยแล้วนะครับ จากในตัวเมืองแม่สรวยนะฮะ ไปเชียงใหม่ได้ประมาณ 120 กิโลนะครับ ครับ เห็นพระพุทธรูปไหมครับ ถ้าเราออกจากแม่สรวย ขึ้นดอยนี้ก็เดี๋ยวจะมีด่านหนึ่งนะฮะ ด่านตรวจ ด่านนี้ก็จะตรวจบัตรนะฮะ ถ้านั่งรถทัวร์มาก็จะตรวจบัตร ถ้าคนที่ถือบัตรพื้นที่สูงนะฮะ บัตรขาว บัตรชมพู บัตรพาสปอร์ต ก็จะโดนขอค้นกระเป๋ามั่งนะฮะ อาจจะมีดูใบอนุญาตขอออกนอกพื้นที่นะครับ ถ้าไม่มีก็จะปรับประมาณ 7,000 บาทนะครับ บนดอยนี้นะฮะ ก็จะเป็นด่านของด่าน สภ.แม่สรวยนะฮะ
ดูมองด้วยความอิจฉา
สภ.แม่สรวย รถกระจกนะ แต่วันนี้
โอ้ ดาวแห่ง
วันนี้ฝนตกนะ เขาไม่ตรวจ แต่บางวันก็ตรวจ บางวันก็ไม่ตรวจ
ช่างสวยงามตา
บนดอยนะฮะ จากที่เราลงจากด่านมานะฮะ ระหว่างทางก็จะเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับ ธรรมชาติบำบัด โอเคครับ อันนี้ก็เราได้เข้าสู่ในอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวเมืองนะฮะ อันนี้นอกเมือง ถ้าตัวเมืองเวียงป่าเป้าอีก 7 กิโลนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังก่อสร้างทำถนนอยู่เรื่อยๆ นะฮะ ระหว่างทางจากเชียงใหม่ไปเชียงราย จากเชียงรายมาเชียงใหม่นะฮะ ในอนาคตอีกประมาณสัก 10 ปีอ่ะ ให้เวลาอีก 10 ปี น่าจะสวยงาม ถนนกว้างครับ สาธุนะฮะ วัด